KAN GaMeR TV กันอีกแล้วนะครับ โอเค มากันหรือยังกันเนี่ย ขออภัยใน stream ช้านะ โอ้ stream ช้ามา9 นาที โอเคก็ขออภัย กันด้วยนะครับ โอเคไม่มีใครเข้ามาเลย โอเคเมื่อกี้เพื่อนเชิญมาก็กดรับเข้าไปนะคะ เฮ้ย โอ้มาครบเพื่อนเลยเนาะ มาเลย เอเชียเข้ามานะเข้ามาก็ตอบด้วยนะครับ ถ้าเกิดเอเชียเข้ามาแล้ว
Never turn your back on a teammate.
หวัดดีแอดมินโนต หวัดดีแอดมินโนต หวัดดีแอดมิน โนตด้วยครับ หวัดดีแอดมิน โนต หวัดดีแอดมินโนต โอ้ยไม่มีใครเข้ามาเลยค่ะ ว่าเดอว่าเดอ ว่าจะเอ้ยเฮ้ย โน้ตเช่าโลกิหรืออะไรวะ เจ็ดก็กลัวที่ไหน ใจหรอกนะไกลไกล รอบนี้แพ้แน่ๆครับ ดู ดูดูด้วย ดูแพ้แน่ ไม่มีใครเข้ามาเลยเอเชียก็ไม่เข้ามา What the เอเชียก็ไม่เข้ามาด้วย กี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 กูคิงโมเชนนาโปชิชิกาโบ อันเนกโม เชนนาปะโก เพียงอะไร ไฟสา มึงรู้กูขอไปในคำหยาบ โอ้ยไม่เข้ามาสักทีเนี่ยแล้วก็ปิด stream ล็อก เข้ามาแล้วก็ตอบด้วยนะ เกลือที่ไหน ไกลนักหนา ในใจว่าไม่กล้าเข้าไป ไม่คุยตอนนี้ ไม่มาไม่ไป ยอมร้องเพลงอะไรเนี่ย บรรลัยจัง สวัสดีแอดมินโน้ต สวัสดีแอดมิน
สวัสดีครับ
แอดมิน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 ไปบน
ครับผม
ขอรายการแหลกนะ ครับ สำหรับที่คนเข้ามาใน stream ตอนนี้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยนะ แอดมิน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 อยู่ไหน
An ally has been defeated. Bones and blood.
เจียแล้วสกาวเดียว
An ally has been defeated. Attack
ต้องใส่เอเชียนอนแล้วมั่ง
Requesting support.
At
Me. I'm in charge now.
Your tower has been destroyed.
I see all.
Group up. Group up.
This
Group up.
Away, away!
Bow to me.
Crush you!
I'm in charge now. An ally has been defeated.
To the fray!
An enemy has been defeated. Onslaught.
Requesting support.
My path is paved with bones and blood. Crush you!
Back to the void. You have been defeated.
Advance on the enemy. Violet.
An ally has been defeated.
I'm in charge now.
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. Double tap.
Kills for kills.
Death to all who wronged me.
Group up. Skills incomplete. Retreat.
An ally has been defeated.
Group up.
An ally has been defeated.
Skills in.
An ally has been defeated.
I see all.
Stick to the objective.
Your tower has been destroyed.
Our high ground tower is being attacked.
An ally has been defeated.
Look at me.
I'm in charge now.
Executed. Your tower has been destroyed. Shut down.
Kills for thrill.
Your team has destroyed a tower.
Group up.
Your tower has been destroyed.
Enemy ultimate.
Double tap.
มันแหลกจังวะวันเนี้ย
Has been defeated.
โอ้ยโคตรแหลกเลย
Bloodbath.
Gather for a move out.
Enemy ultimate.
My path is paved.
เออก็ว่าเน็ตน่าจะตก
You have been defeated. Enemy dominating.
อ้าวเชี่ยตกใจนึกว่ากูได้ไอ้หลุดขี้ โอ้ยใช้ว่ามึงอะสัตว์
I'm through with games.
เหี้ยเพะ โอ้ อ่อนชิบหาย มึงดูแต่ทีม สัส มึงดูนี่ มึงดู โอ้ย สวัสดีครับ ใช่เอเชียป่ะ ใช่ไหม เอเชียอยู่ป่ะเนี่ย มีใครอยู่ใน stream มั่งตอนนี้ นะ ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีก็ไม่เป็นไร ไม่มีใครอยู่ใน stream เลย <coughs> อ้าวสวัสดีเต้ รอบเมื่อกี้แพ้ว่ะ โอเคสำหรับใครที่เข้ามาสองคน คือเต้เข้ามาแล้วนะ ใครเข้ามาอีกคนนึง น่าจะใช่เอเชียนะ รอแป๊บกำลังไปช่วย
The enemies will arrive in 5 seconds.
Those poor souls.
เน็ตไม่ค่อยดี
Prepare to engage. Protect. Mallow.
On my way.
มาเลยแอดเพื่อนมา หาคนเล่นอยู่ โอเคแอดเพื่อนมาครับ